โอ้น้อยไปแก เราเนี่ยพวกทีม adventure นะครับ พอออกรถสตาร์ทปุ๊บซูเปอร์โอทำหรือยัง ต้องมีซูเปอร์โออยู่แก้วเยติเนี่ยสองแก้วนะครับ
สดชื่นด้วยค่ะ
นะครับขับรถไปขี้ไปครับ สิ่งที่เราขาดไม่ได้ขี้ มาคุยเรื่องขี้เนี่ยมัน มันไม่สุภาพ เราต้องเอาออก อย่างน้อยวันละกี่ครั้งดี สาม อยากสวยไหม
อย่า
ถ้าขี้มากแล้วสวยขี้ไหม
พี่
แต่เรื่องเพลียเป็นเรื่องของแกนะไม่เดียว <laughs> บางคนขี้แล้วมานั่งเฉยอาจารย์ เนี่ย ขี้แล้วเพลียกินอะไรไม่ได้กินโอ้โห บางคนกินสามมื้อก็สามมื้อจริงๆเลยนะไม่กินนอกมื้อจุบจิบโอ้เข่งมากเลยตาย ถ้าคุณขี้ ประเด็นคือการผิดศีลอยู่ที่การพิจารณาเนืองๆว่าจะกินอะไรไม่ได้เข้าข้างตัวเอง ไม่มีลูกยายอ้างไม่มีหลานยายผัดไม่มียายเลื่อน เนี่ยสโลกนี้มาจากแม่เมตตา คุณต้อง คุณต้องไปขี้นะครับแล้วจะแข็งแรงและไปทำใบพัดสามเส้นก็จะเบา เพราะคนทำผมเจอคนทำใบพัดสามเส้นเนี่ยเยอะแยะหมดเลยเจ้าของคนรวยนะ ต้องมีตังค์นะถึงทำใบพัดได้นะ
ใช่
เออทำเฉยๆ
เล่นเป็นแสน
เออบอกไม่ได้ทำเสียตังค์ ประกันสังคม อ่า หนักเลย เพราะมีประกันสังคมสบายใจแล้ว ใช่ไหม หาหมอก่อน แล้วค่อยมาหาอาจารย์ <laughs> มาให้อาจารย์แก้อาจารย์แก้ได้หมด ไม่ใช่นะครับผมจะบอกให้เรากระทำกับตัวเอง กระทำกับตัวเอง <coughs> บายพาสหัวใจปุ๊บ เราคิดถึงลำไส้เล็ก <coughs> ลำไส้เล็กเราไม่สะอาดถ้าลำไส้เล็กเราสะอาด <coughs> ไม่ต้องบายพาสครับ มีหลายคนดูคลิปรีบมาเลยไม่มั่นใจจะทำเอง หัวใจนะครับ เป็นร้อยคนที่ผ่านผมมาหาผมแล้วยังไม่ทำ ไม่ไปทำบายพาสหรืออะไรทั้งสิ้นหรือไปทำ อะไรอะ ลวดขนลวดนะครับ ผมตอนผมนั้นอยู่โรงแรมเอเชีย จูงมือเดินครับแล้วก็คุยให้เพลินแกลืมครับไม่เอาไม่เดินมันไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวผมคุยคุยคือสะกดจิตครับพูดไปพูดมาแกลืมครับขึ้นไปหกชั้นแล้วเดินลงมาขึ้นแล้วก็ลงลงมาคุยไปพยายามคุยครับ ถ้าบอกให้แกขึ้นแกไม่ขึ้นครับคุยเออน่าเนี่ยคุยนะตามไป ผมพยายามหาเทคนิคบอกเดี๋ยวผมเหนื่อย เดินไปเถอะเดี๋ยวผมก็เหนื่อยแล้ว เขาก็ดีใจอาจารย์จะเหนื่อยที่ไหนได้หกรอบแล้ว นี่คือกุศโลบายที่จะพาให้คนไข้ไม่หลอดเลือดหัวใจเออหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจสามเส้นเนี่ย ที่แตกติจะแตกแล้วก็ติเอ่อจะแตกพร้อมที่จะแตกตีบตันไม่มี แล้วพอเขากลับไปตรวจ หมอไปทำอะไรมาวะหลอดเลือดที่ตีบตันนะสามเส้นหายอ่ะ ง่ายไหม ทำไหม ทำเสร็จแล้วไม่ทำ ฟังเอาไว้ทำ ทำแล้วก็หวังผลเลย เขาตีบมากแล้วน้ำไม่กินอีก เดินครับ จานก็ยังเหมือนเดิมกินน้ำเปล่า ไม่ไหวเดินปรากฏว่าการเดินนี่บังคับให้คอแห้งไหม ไม่ไม่ไม่อยากก็ได้ทำยังไงให้เกิด demand แล้วก็เราจะ supply เข้าไปครับ demand แปลว่าต้องการ ตอนแรกเกิด like ก่อน กด like ก่อน แล้วก็ want ก่อน นะแล้วก็ need แล้วก็ miss แปลออกมาเนี่ย ต้องแปลแปลว่าอะไรครับ ต้องทำการอยากเดินซะก่อนพออยากเดินความต้องการมันจะเกิดขึ้น นะ want ก่อนต้องการ แล้วพอเดินบ่อยๆฟังดีๆนะพวกเรามันไม่เกิดสามตัวสี่ตัวห้าตัวเนี่ย ไม่ฮะ กลับไปเข้าใจไหมเข้าใจดีไหมดีเดินไหมเดิน วันเดียว เข้าใจไหมเนี่ย ไลค์ กดไลค์ไม่กดไลค์ทุกวัน คุณไม่กดเลย want ไหม เออ want แต่ช่างมันเถอะเดี๋ยววันนี้ลูกไอ้อ้างหลานได้ผัดมาอีกแล้ว เลื่อนเนี่ยที่มันไม่เหมาะสมอะไรไม่ นะสองละ ถ้าเรา want แล้วเกิดคุณเดินทุกวันมันจะ need นี่เอาภาษาอังกฤษมันมามันต้องอันนี้ต้องการอันนี้ขาดไม่ได้ ขาดไม่ได้ need ต้องคือทำ like นี่ทำบ้างไม่ทำบ้าง want นี่ทำบ้างไม่ทำบ้าง